อ๋อ อ๋อ สวัสดีค่ะ มีคุณผู้ชมคนไหนกำลังมีอาการแบบนี้อยู่บ้างไหมคะ แบบว่าอยู่ๆก็ปวดไหล่อย่างเงี้ยค่ะโอ้ ปวดมากแทบจะยกไม่ขึ้น บางวันเนี่ยนะคะ ปวดจนนอนไม่ได้ ทรมานสุดๆ อาการที่เราเป็นแบบนี้กำลังเป็นโรคเอ็นอักเสบอยู่หรือเปล่า ปล่อยไว้เนี่ยมันจะหายเองได้ไหมปวดขนาดนี้ แล้วมีวิธีการรักษาให้หายขาดได้อย่างไร วันนี้เราจะมาขอคำตอบเรื่องนี้จากนายแพทย์ปรัชญามานพ แพทย์เฉพาะทางออร์โธปิดิกส์ โรงพยาบาลพระนั่งเกล้ากันค่ะ โอ๊ย รีบเลยคุณผู้ชม ปวดไหล่ไม่ไหว สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้มีข้อสงสัยสำหรับส้มแล้วก็คิดว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านก็สงสัยเหมือนกัน บางทีค่ะอยู่ๆเนี่ยเราเกิดปวดไหล่ขึ้นมาแบบปวดมากแบบบางคนเนี่ยปวดจนยกแขนไม่ขึ้น หรือว่าบางวันเนี่ยค่ะปวดจนนอนไม่ได้ แบบนี้เราเข้าข่ายเป็นโรคเอ็นอักเสบไหมคะ
ก็จริงๆก็เป็นได้นะครับ ต้องบอกว่าโรคปวดข้อไหล่เนี่ยก็เป็นโรคที่เริ่มพบมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าโรคกลุ่มนี้ จะแบ่งเป็นสองกลุ่มหลักๆนะครับ กลุ่มที่เกิดจากอุบัติเหตุนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในกลุ่มประชากรที่อายุน้อย มีการไปเล่นโลดโผนหรืออุบัติเหตุทางจราจรนะฮะ อันนี้ก็จะเจอได้เรื่อยๆนะครับ แต่อีกกลุ่มนึงที่เริ่มมีมากขึ้นก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะฮะ ปัจจุบันนะครับในในสังคมผู้สูงอายุนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องข้อเข่ากับข้อสะโพกนะครับที่มีความเสื่อม ข้อไหล่แล้วก็มีเรื่องความเสื่อมของเอ็นได้เช่นกันนะฮะ คือต้องต้องเรียนตามตรงว่าอาการปวดไหล่เนี่ยแต่ก่อนเราจะเชื่อว่าอาการปวดไหล่คือไหล่ติด ปัจจุบันเรามีการศึกษามากยิ่งขึ้นครับ ในการที่เรามีการเสื่อมของเอ็นข้อไหล่นะครับ เอ็นก็คือเอ็น ข้อก็คือข้อนะฮะ บางทีเนี่ยภาวะที่มีความเสื่อมของเอ็นก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งทำให้ข้อไหล่เนี่ยมันมีการอักเสบเกิดขึ้น พอข้อไหล่มีการอักเสบเกิดขึ้นก็เกิดภาวะไหล่ติดขึ้นได้ อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่มันสอดคล้องกัน หรือในบางกลุ่มนะครับ เช่นผู้หญิงวัยกลางคนอายุ สี่สิบถึงหกสิบ นะครับ อาจจะมีโรคประจำตัวร่วมเช่นเบาหวาน หรือไทรอยด์ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่มีปัจจัยเสี่ยงสูงในการเกิดภาวะข้อไหล่ติดแบบไม่มีสาเหตุหรือแบบปฐมภูมินั่นเองครับ
อย่างที่คุณหมอบอกเนี่ยค่ะ สาเหตุของของการเกิดไม่ว่าจะเป็นแบบอาการเจ็บไหล่อะไรมันมันมีอะไรบ้างคะที่ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด
โอ้ อันนี้มากมายเลยครับสาเหตุนะครับ ก็อาจจะเกิดจากตัวของข้อไหล่เองที่มีภาวะไหล่ติดขึ้นมานะครับ หรือเกิดจากการอักเสบของข้อไหล่ หรือในคนคนไข้บางคนมีความเสื่อมของกระดูกเอ็นนะครับ ความเสื่อมของกระดูกของเอ็นเนี่ยมันไปเสียดสี มันไปขบกับข้อไหล่ทำให้เกิดการอักเสบขึ้นมาก็ได้ หรือในบางรายนะครับ มีเขาเรียกว่าก้อนผลึกแคลเซียม ก้อนผลึกแคลเซียมเนี่ยก็ไปพอกเอ็นข้อไหล่ พอพอไปพอกเอ็นข้อไหล่ปุ๊บเนี่ยวันดีคืนดีผลึกแคลเซียมมันแตกตัวออกมา คนไข้จะปวดไหล่มากๆก็จะเป็นอีกสาเหตุทำให้คนไข้มีภาวะเรื่องปวดไหล่ได้เช่นกัน หรือในบางคนนะครับไม่ได้เป็นที่ไหล่ครับ เป็นเรื่องของกระดูกคอ กระดูกคอเสื่อม บางคนเขามีอาการเรื่องปวดคอแล้วล้าวลงมาบริเวณไหล่ ทำให้บางครั้งเนี่ยคนไข้เข้าใจว่าตัวเองปวดไหล่ แต่ความจริงเขาเป็นที่คอก็ได้เช่นกันนะครับเป็นได้หลายสาเหตุเลยครับ
สำหรับบางคนเนี้ยคุณหมอเขาอาจจะมีอาการอย่างเช่นยกแขนไม่ได้หรือว่าบางคนแม้กระทั่งแบบว่าถอดเสื้อไม่ได้อย่างเงี้ยคือเป็นโรคเอ็นอักเสบด้วยไหมคะ
กลุ่มนี้ครับต้องต้องมาดูดีๆว่าคนไข้เนี่ยยกไม่ได้แล้วก็ผู้ตรวจเนี่ยก็ยกไม่ได้เหมือนกันก็คือภาวะติดทั้งตัวผู้ป่วยเองแล้วก็ผู้ตรวจถ้าเกิดมีภาวะติดทั้งสอง สองกรณีเนาะคนไข้ก็ยกไม่ได้ผู้ตรวจพยายามตรวจพยายามช่วยกันขยับก็ยกไม่ได้อันนี้น่าจะสงสัยภาวะไหล่ติดไหล่ติดคือข้อไหล่มันมีพังผืดขึ้นมาอักเสบกลุ่มนี้ปัญหาหลักๆเลยครับผู้หญิงเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องติดตะขอเสื้อในลำบากนะครับหรือว่าบางคนในชาวบ้านล้างก้นลำบากหวีผมลำบากนะครับอันนี้คือภาวะข้อไหล่ติดแต่อย่างที่กล่าวไปนะครับว่าข้อไหล่ติดเนี่ยอาจจะเกิดจากตัวของเขาเองปฐมภูมิไม่มีสาเหตุชัดเจนนะครับหรือว่าเกิดจากมีภาวะเอ็นมันอักเสบจาก overuse ใช้งานมันเยอะนะครับหรือเกิดจากผลึกเส้นเอ็นแคลเซียมมาพอกหรือเกิดจากการเปื่อยของกระดูกมีการขบกันของเอ็นกระดูกก็ทำให้ข้อไหล่ติดได้เช่นกันซึ่งอันนี้การตรวจร่างกายก็จะแยกแยะได้นะครับในเคสที่มีข้อไหล่ติดปฐมภูมิเลยเนี่ยมักจะติดในท่ามุมหมุนไปหมุนมานะครับแล้วก็เป็นสาเหตุแรกๆนะครับส่วนถ้าเกิดมีภาวะอื่นๆเช่นเอ็นฉีกขาดครับเส้นเอ็นบางเส้นเอ็นเป็นเอ็นที่ทำหน้าที่ในการยกไหล่เขาก็จะติดในบางมุมเช่นการมุมยกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นซึ่งถ้าเกิดบางทีเป็นมานานๆแล้วเนี่ยครับมันเกิดการอักเสบทั่วข้อไหล่ โรคนี้ควรต้องเจอเจอหมอกระดูกเพราะว่ามันต้องได้รับการวินิจฉัยอย่างเหมาะสมการเอ็กซเรย์การ เอ็ม อาร์ ไอ ก็จะช่วยแยกโรคได้นะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมเรื่องคอครับบางทีคนไข้บอกยกไหล่ไม่ขึ้นแต่เราไปยกไหล่คนไข้ขึ้นบางทีคนไข้อาจจะมีภาวะเส้นเลือดสมองตีบก็ได้ทำให้เขาอ่อนแรงนะครับอันนี้ก็ต้องพยายามแยกแยะให้ดีๆนะครับ
อย่างที่คุณหมอบอกมาเนี่ยค่ะใครบ้างคะที่เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ว่าอาจจะเป็นโรคโรคเอ็นอักเสบเนี่ยค่ะ
โอเคครับผมขอแยกเป็นสองเรื่องสองเรื่องนะครับถ้าเป็นเรื่องของข้อไหล่ติดเนี่ยกลุ่มเสี่ยงเลยนะครับผู้หญิงนะครับอายุวัยกลางคน สี่สิบถึงหกสิบ นะครับคนที่มีโรคประจำตัวนะครับเช่นเบาหวานกลุ่มไทรอยด์ซึ่งคนที่เป็นไทรอยด์กับเบาหวานเนี่ยพบว่ามีความเสี่ยงต่อการเกิดข้อไหล่ติดเนี่ยได้มากกว่าคนทั่วไปถึง สี่ถึงห้า เท่ายิ่งถ้าคุมไม่ดีตัวโรคยิ่งแย่และคนที่เคยมีข้างนึงและมีโอกาสเกิดอีกข้างนึงได้สูงถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือกลุ่มของข้อไหล่ติดนะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มของข้อไหล่อักเสบเอ็นข้อไหล่ฉีกขาดนะครับอันนี้ก็คือต้องแยกเป็นกลุ่มของความเสื่อมหรือเกิดจากอุบัติเหตุถ้าเป็นอุบัติเหตุเนี่ยก็คือทั่วไปครับนักกีฬามีการเขวี้ยงมีการยกแขนกระชากแรงๆก็มีโอกาสเกิดเอ็นข้อไหล่ฉีกได้นะหรืออุบัติเหตุทางจราจรก็ได้แต่ในกลุ่มที่มีเกิดจากความเสื่อมนะครับส่วนใหญ่แล้วปัจจัยเสี่ยงก็คืออายุฮะอายุกับการใช้งานที่หนักการยกของนะครับการแกว่งแขนเร็วๆที่เหนือศีรษะแกว่งเยอะๆนะครับในในคนที่เขามีเรื่องของอาการปวดไหล่เรื้อรังอยู่แล้วนะครับก็ไม่ควรนะครับก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดข้อไหล่อักเสบหรือข้อไหล่ฉีกขาดได้ในอนาคต
แล้วเราสามารถที่จะออกกำลังกายได้ไหมคะถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคนี้หรือว่าเราเราอาจจะไม่รู้ตัวค่ะ
ครับการออกกำลังกายนะครับก็แบ่งเป็นสองโรคเนาะถ้าเป็นข้อไหล่ติดเนี่ยปัญหาของเขาเนี่ยก็คือปวดแล้วก็ขยับข้อไหล่ลำบากนะครับการออกกำลังกายเนี่ยสามารถทำได้นะครับแต่อาจจะต้องทำในช่วงที่เขาไม่ค่อยปวดแล้วนะครับพยายามลดปวดให้ได้มากที่สุดด้วยวิธีต่างๆเช่นการทานยาทำกายภาพการออกกำลังกายในกลุ่มข้อไหล่ติดก็คือการเพิ่มพิสัยข้อไหล่ให้ข้อไหล่ไปได้เยอะขึ้น ให้กิจวัตรประจำวันของเขาเนี่ยสามารถใช้ได้อย่างปกติที่สุดนะครับ อะไรที่เคยทำได้เขาทำได้ เขาจะได้มีความสุขในการใช้ชีวิต ส่วนในการออกกำลังกายทั่วไปในคนไข้ที่มีไหล่ฉีกขาดหรืออักเสบนะครับ ก็ต้องมาดูครับว่าเอ็นข้อไหล่มันฉีกขาดมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเป็นแค่อักเสบทั่วไปฉีกขาดเล็กๆน้อยๆ การออกกำลังกายทั่วๆไป การวิ่ง การเดินลู่ที่ไม่ได้ใช้ข้อไหล่เยอะก็ทำได้ หรือถ้าต้องการออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของข้อไหล่ ก็เป็นการออกกำลังกายพวกสะบัก การดึง การดึงหนังยางเข้าออกก็ทำได้ แต่การจะไปดันไปยกไปวิดพื้นอะไรหนักๆ อันนี้อาจจะไม่ควรแล้ว
ถ้าเราเป็นโรคเอ็นอักเสบเนี่ยค่ะและเราไม่มารักษาเราสามารถหายเองได้ไหมคะคุณหมอ
โอเคครับ ขึ้นกับหลายปัจจัยครับ ขนาดที่มันขาด มันอาจจะขาดแค่ถลอกหรือว่าขาดรูใหญ่ ถ้าแค่ถลอกแค่อักเสบ อายุยังไม่เยอะอาจจะหายเองได้ แต่ถ้าขาดรูใหญ่ ขนาดที่ขาดรูใหญ่มากๆเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยสมานเอง มันมีโอกาสขาดเพิ่มได้ด้วยครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเริ่มมีอายุ เราเริ่มเรามีประวัติเรื่องสูบบุหรี่นะครับ การสูบบุหรี่เนี่ยก็ทำให้การสมานของเส้นเอ็นเนี่ยหายช้า หรือบางทีก็ไม่หาย ก็เป็นปัจจัยหลายๆอย่าง เบาหวาน โรคประจำตัวก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หายช้าเช่นกัน ก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง
แล้ววิธีการรักษาโรคนี้ล่ะคะ
ครับ
มีวิธีการรักษายังไงแล้วแบบใช้เวลาการรักษาเนี่ยนานไหมคะคุณหมอ
ครับ ข้อไหล่ติดแบบปฐมภูมินะครับ เป็นโรคที่สามารถหายได้เอง แต่ใช้เวลาครับ บางรายก็เก้าเดือน บางรายก็เป็นปีครับ คือมันจะมีระยะเวลา อาการปวด อาการติด แล้วมันจะค่อยๆหายของมันเอง การที่เรามาพบแพทย์ในช่วงแรกๆที่เรามีการปวดไหล่เนี่ย การให้ยา การฉีดยาเข้าข้อไหล่เนี่ย ก็จะช่วยล่นระยะเวลาของตัวโรคให้สั้นขึ้น อันนี้คือพูดถึงข้อไหล่ติดปฐมภูมิ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกลุ่มข้อไหล่ติดจากทุติยภูมินะครับ ก็คือมีสาเหตุจากอื่นๆ เช่น มีเอ็นไหล่ฉีก มีกระดูกข้อไหล่เสื่อมขบเส้นเอ็นนะครับหรือมีภาวะแคลเซียมผลึกในเส้นเอ็น กลุ่มนี้ก็ต้องมาดูเป็นเคสไลเป็นเคส by เคสเลยครับว่าเรารักษาไปแล้วเนี่ยอาการอักเสบอาการเขาดีขึ้นหรือยัง การใช้ยาแก้ปวด การทำกายภาพ การฉีดยาเข้าข้อไหล่ก็ปัจจุบันก็มีงานวิจัยว่าช่วย แล้วก็ในบางรายนะครับถ้าเกิดเรารักษาไปแล้วไม่ดีขึ้น การผ่าตัดส่องกล้องเข้าไปนะครับ การไปเจียกระดูกที่ขบเส้นเอ็นนะครับ หรือการไปเย็บซ่อมเส้นเอ็นที่ขาดนะครับ กับเลาะพังผืดก็ช่วยให้อาการเขาดีขึ้นได้เช่นกัน
จากวิธีการรักษาที่คุณหมอบอกเนี่ยแสดงว่าถ้าเรารักษาเนี่ยมันสามารถหายขาดได้เลยไหมคะหรือว่าเรามีสิทธิ์ที่จะกลับมาเป็นอีก
ตอบยากเหมือนกันนะฮะ คือถ้าบอกว่าเป็นข้อไหล่ติดแบบปฐมภูมินะ แล้วอย่างที่บอกว่าเคยเป็นข้างนึงแล้วนะครับ มันก็มีโอกาสเป็นอีกข้างนึงได้ บางบางรายสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะครับ แต่ส่วนใหญ่ข้างเดิมมักจะไม่กลับมาเป็นละ ถ้าเป็นปฐมภูมินะฮะ แต่ถ้าเกิดทุติยภูมิมีสาเหตุอื่นๆกระตุ้นนะครับ แล้วเรายังไม่ได้ไปแก้สาเหตุอื่นๆ โอกาสที่จะหายขาดมันก็อาจจะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปนะครับ
อย่างโรคเอ็นอักเสบเนี่ยค่ะมีอาการหรือว่าสัญญาณที่เราอาจจะรู้ได้เบื้องต้นไหมคะคุณอาจจะแบบเอ้ยลองบิดแล้วมันเอ้ยมันมีเสียงนะหรืออะไรแบบนี้
เสียงอาจจะไม่ใช่ สาเหตุหลักๆนะครับที่ให้สงสัยนะครับ อาการปวด ปวดนะครับ ปวดขยับข้อนั้นลำบากนะครับ อันนั้นก็ให้สงสัยไว้เลยครับว่าโอกาสเรามีเอ็นไหล่อักเสบหรือข้อไหล่ติดหรือเปล่านะครับ ก็คือถ้าเกิดเราสงสัยนะครับ อาจจะลองดูอาการก่อนกับตัวเองก่อนก็ได้ครับ สักวันสองวันถ้าเกิดเป็นมากๆและปวดมากๆจริงๆเนี่ยผมว่าแนะนำมาพบแพทย์นะครับ มาพบแพทย์กระดูกใกล้บ้าน การตรวจร่างกายที่แม่นยำนะครับ การใช้เอ็กซเรย์ช่วยนะครับ หรือ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยมันจะสามารถ แยกโรคได้แล้วเราก็จะได้รู้ว่าเราเป็นอะไรกันแน่จะได้แก้ให้ถูกจุดครับ
สุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอแนะนำวิธีการดูแลข้อไหล่ให้อยู่กับเราไปนานเพราะว่าอายุมันก็เริ่มเยอะแล้วอะค่ะ
อายุเราเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับเราเราไม่สามารถหลีกหนีความเสื่อมได้นะครับต้องแนะนำอย่างนี้ครับว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะครับในรายที่มีอาการปวดไหล่แล้วนะครับการออกกำลังกายถ้าแกว่งข้อไหล่เร็วๆแรงๆสูงๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแนะนำนะครับอาจจะเป็นระยะเตี้ยๆที่ไม่สูงจนเกินไป เพิ่มความแข็งแรงของรอบรอบๆกล้ามเนื้อข้อไหล่กล้ามเนื้อสะบักนะครับก็การออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงของหัวใจนะครับแกนกลางลำตัวก็ยังเป็นสิ่งที่ควรทำออกกำลังกายช่วยป้องกันเรื่องล้มได้ด้วยครับเพราะบางทีการล้มแล้วเอามือยันพื้นเนี่ยก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งทำให้เอ็นไหล่ฉีกขาดได้นะครับเพียงเท่านี้ครับเราก็สามารถดูแลข้อไหล่ของเราได้ยืดอายุการใช้งานไปได้เรื่อยๆครับ
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่มาให้ความรู้เรื่องการดูแลไหล่แล้วก็ทำให้เราห่างไกลเอ็นอักเสบขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับผมครับ
มาดูแลหัวไหล่ให้ใช้งานได้นานๆกันนะคะด้วยการออกกำลังกายที่เหมาะสมไม่โลดโผนไม่ใช้หัวไหล่มากจนเกินไปหากมีอาการปวดปวดมากจนยกแขนไม่ขึ้นให้รีบไปพบแพทย์เพื่อรับการรักษาค่ะด้วยความห่วงใยจากพวกเราชาวจับมาคุยค่ะ